เดี๋ยว
ให้สักกับตรงนี้ก็ได้ เราจะทำการพูดคุยกันนิดนึงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เริ่มจากสาวสวยของเราวันนี้นะคะสาวสวยหนึ่งเดียวของเรานะคะคุณซันกะนะคะ สวัสดีค่ะ อ้าวมาแล้วกองเชียร์
รอกรีดคนที่สองค่ะ
ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดค่ะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักซันกะนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ สวัสดีค่ะซันกะนะคะ จากช่อง sunka sunshine ค่ะ ก็ปัจจุบันเป็นทั้งยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เป็นทั้งคอสเพลเยอร์ด้วย หลายๆคนก็อาจจะรู้จักซันกะจากช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับประกวดคอสเพลย์ซันกะก็เป็นสายประกวดเช่นกัน ก็ยินดีที่ได้รู้จักด้วยนะคะ
เดี๋ยวให้ซันกะนะคะวันนี้ในฐานะที่เป็นทางเกสกรรมการพิเศษของเรา พูดถึงน้องๆที่เข้าประกวดในวันนี้บ้างดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้าง
สำหรับงานในวันนี้นะคะสำหรับน้องๆที่เข้าประกวดในวันนี้บอกเลยว่าซันกะประทับใจทุกๆทีมมาก เพราะว่าเห็นน้องๆได้กล้าแสดงออกแล้วก็ออกมาทำในสิ่งที่รักสิ่งที่ตัวเองชอบในเรื่องการคอสเพลย์นะคะ ทุกๆทีมถึงแม้ว่าจะเตรียมตัวมาหรือไม่ได้เตรียมตัวมา แต่เพียงแค่เข้าร่วมกับกิจกรรมของเราเพียงเท่านี้ซันกะก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ ดีใจที่ทุกคนนะคะ มาร่วมกิจกรรมด้วยกัน แล้วก็ดีใจที่หลายๆคนซันกะเห็นผู้ปกครองด้วยพาน้องๆมาร่วมกิจกรรมนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองด้วยเช่นกันค่ะ ที่ได้พาน้องๆมาร่วมกิจกรรมกับเราในครั้งนี้นะคะ บอกเลยว่าทุกทีมที่ซันกะดูเนี่ยน่ารักแล้วก็จัดเต็มมาก อาจจะมีบางคนที่อาจจะมีหลุดบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่อง prop อะไรต่างๆ ก็ไม่ได้เป็นไรนะคะ เพราะว่าถือว่าเราสามารถนำข้อจุดนี้ไปพัฒนาในรอบหน้ารอบต่อไปได้ รอบนี้เราจะได้รู้ว่าเอ๊ะมันมีจุดผิดพลาดตรงนี้นะ รอบต่อไปเราก็จะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ส่วนตัวตอนนี้ถือว่าชื่นชมทุกๆคนมากเลยค่ะ ที่กล้าแสดงออกทำในสิ่งที่รักค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่าสุดยอดเลยนะคะสำหรับคำแนะนำดีๆนะคะ ถ้าอยากจะติดตามขอฝากผลงานดีกว่า ติดตามซันกะได้ยังไงบ้างคะช่องทางไหนบ้างเอ่ย
ซันกะนะคะมีช่องทางติดตามทั้งหมด 4 ช่องทางนะคะ จะชื่อว่า sunka sunshine ชื่อเดียวกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นช่อง TikTok YouTube IG หรือว่าเพจ Facebook นะคะ หรือจะพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้คำว่าซันกะนะคะ ก็จะขึ้นเป็นรูปซันกะคอสเพลย์เองเลยในเวอร์ชันน้องยุนจินที่เป็นน้องนิวนะคะ
เห็นล่าสุดขออนุญาตคุยเรื่องผลงานนิดนึงเห็นล่าสุดแข่งขันใช่ไหมคะที่
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงคะสำหรับงานนั้น ต้องถามว่ามีการเตรียมตัวอย่างไรเผื่อว่าน้องๆคนไหนอยากจะลองเข้าประกวดดูบ้างพี่สังกะจะ แนะนำการเตรียมตัวดีกว่า เตรียมตัวเตรียมใจอย่างไรที่จะขึ้นประกวดเพื่อใครสักคนหนึ่งอยากจะขึ้นแรก อ้าวอยากจะให้ sunka แนะนำนิดนึงดีกว่า
ได้ค่ะ ก่อนอื่นขอตอบคำถามข้อแรกก่อนที่เกี่ยวกับรางวัลนะคะซันกะนะคะก็จะมีเพิ่งได้รางวัลมาสดๆร้อนๆเลยก็คือ Cosplay Thailand International Game Show นั่นเองค่ะเป็นงาน cosplay ของเป็นเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีของระดับประเทศที่ยิ่งใหญ่มากๆ
อืม
มีจัดทุกๆปีนะคะ แล้วก็ยังได้เป็น Brand Ambassador ของ Pro Game ด้วย ซึ่งเป็นบริษัทของ
อืม
G4 Now ที่นำเกมเข้ามาเผยแพร่ในประเทศไทยให้คนได้เล่นกันนะคะ
อืมยังเป็น
ใช่
ambassador ด้วย
แล้วก็ยังเป็นตัวแทนภาคตะวันออกของ Cosplay World Thailand ที่จะส่งตัวแทนไปแข่งที่ประเทศญี่ปุ่น รวมถึงเป็นรองแชมป์อันดับ 2 ที่จะไปแข่งที่ประเทศเกาหลีใต้ G-Corp ด้วยค่ะ
โหเรียกได้ว่าแน่นมากๆคิวคือแน่นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะ
ประกวดคอสเพลย์
ถูกต้อง
ถ้าในส่วนตัวของซันกะนะคะ ถ้าเราเริ่มจากอยากลองประกวดจากความชอบหรือว่าอยากลองเริ่มประกวดให้เริ่มจากเวทีเล็กๆก่อน
อืม
เพราะว่าถ้าสมมติว่าอยู่ดีๆเราไปประกวดเวทีใหญ่ปึ้งเลย เราก็จะเจอแบบคนที่จัดเต็ม
อ่ะ จัดเต็ม
จะทำให้เรารู้สึกนอยได้เราจะ
หน่อยเนาะหน่อยได้
นอยแบบว่าอุ๊ยเราจะโดน drop เราจะเสียใจที่ว่าเจอคนที่จัดเต็มกว่า ดังนั้นซันกะก็อยากให้ทุกคนลองเริ่มจากเวทีเล็กๆ
อืม
แล้วก็ค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆ เพราะว่าการที่เราได้เริ่มจากเวทีเล็กๆ เราก็จะได้เห็นจุดต่างๆ ข้อผิดพลาดต่างๆ แล้วนำไปพัฒนาต่อยอดได้
อ
พอเรารู้สึกว่าเรามั่นใจแล้ว
ืม
เราค่อยไปเวทีที่ใหญ่ขึ้น เหมือนเป็นการค่อยๆ เก็บสะสมประสบการณ์ใช่แล้วก็จะได้เจอกับคู่แข่งที่หลากหลายก่อนที่เราจะไปกับเจอกับเวทีใหญ่
เติบโตด้วย อ่าถูกต้อง สุดยอดเลยนะคะบอกได้เลยว่าถ้าใครได้ติดตามนะคะ sunka เขาโอ้โหแข่งหลายเวทีจริงๆนะคะแล้วก็ ประสบสำเร็จประสบเรียกว่าสำเร็จแล้วในอีก เวทีใหญ่เลยก็คือได้ไปแข่งต่างประเทศเลยมีกำหนดไหมคะมีกำหนดที่จะได้ไปแข่งแล้วหรือยัง
ใช่ อ๋อ ตอนเนี้ยค่ะเป็นตัวแทน Thailand International Game Show ก็คือเป็นแชมป์ประเทศไทยแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นในกรณีไปต่างประเทศตอนนี้นะคะซันกะจะเป็นของ
อืม ใช่ค่ะ
G-Corp ก็คือเป็นรองแชมป์เป็นที่สองก็คือก็จะมีพี่ๆอีกทีมหนึ่งที่เป็นอันดับหนึ่งไปแทน
อ๋อ อืม
ใช่
และที่สำคัญต้องขอเทคนิคนิดหน่อยสำหรับใครที่ขึ้นเวทีครั้งแรกตกหูตื่นเต้นเลยมือสั่น มือสั่นตกใจ ครั้งแรกที่ sunka ขึ้นเวทีจัดการกับความรู้สึกยังไงดีกว่าเป็นทิปให้น้องๆเผื่อใครอยากจะ ลองขึ้นเวทีเอาทริปตรงนี้เนี่ยไปใช้ดูซิว่าลดความตื่นเต้นยังไงเอ่ยอ่ะแชร์ให้น้องนิดหนึ่ง
ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่าแน่นอนครั้งแรกไม่มีใครไม่ตื่นเต้น
ถูกต้อง
ครั้งแรกซันกะก็ตื่นเต้นเหมือนกันตัว
อืม
สั่นในใจคือแบบรู้สึกได้เลยว่าหัวใจตัวเองมันเต้นอยู่เต้นแรงมาก
อืม
ก่อนขึ้นเวทีนะคะซันกะก็จะมีการสูดหายใจเข้าลึกๆก่อน
อื
ใช่แล้วก็ต้องซ้อมมาดีๆด้วย พยายามซ้อมมาหลาย ๆ รอบก่อนขึ้นเวที แล้วพอขึ้นเวทีปุ๊บเราก็จินตนาการเหมือนที่เราซ้อมเลยทำยังไงก็ได้ให้เหมือนกับที่เราซ้อมมากที่สุด เราก็จะไม่ตื่นเต้น ถึงแม้ว่าในใจเราจะตื่นเต้น เราก็ต้องเก็บอาการทำให้เหมือนที่ซ้อมมาที่สุด
เก็บอาการไว้
ใช
เก็บอาการไว้แล้วก็
่
show must go on
ใช
ถ้าเราเผลอโชว์ไปแล้วมันพลาด
่
จะทำยังไงต่อ
โห อันนี้บอกเลยว่าหลายๆ คนเป็น แล้วซันกะเองก็เคยเป็น ก็ถ้าสมมติว่าซันกะพลาดนะคะซันกะก็จะแสดงไปเลยยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้พลาด เหมือนว่าโชว์นั้นเป็นโชว์ที่ตั้งใจ แต่ถ้าว่ามันพลาดจริงๆ จนเขาดูออกอย่างเช่นพ็อปหลุดวิกหลุดอะไรแบบนี้นะคะ ก็แนะนำว่าไม่ควรหยุดไม่ควรหยุดการแสดงไว้แต่ตรงนั้น
ไปต่อ
คือไปต่อเลย ใช่
อืม
ไม่ต้องพยายามแบบพยายามหยิบขึ้นมา แล้วก็ใส่หรือพยายามอะไรต่างๆ เพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าเราเสียเวลาในการโชว์ หรือเขาจะมองว่าเราไม่มืออาชีพ
เราก็ต้องไปต่อไม่ว่าวิกจะหลุดเราก็ต้องไปต่อ
เพราะว่าบางคนวิกหลุดแล้วอาจจะพยายามหยิบขึ้นมาใส่ แล้วมันใส่ไม่ได้สักที
ถูกต้องเพราะเราต้องใส่กับกระจกอยู่แล้ว
มันจะเสียเวลาแล้วกรรมการเขาจะมองว่าเราใช้เวลาไม่คุ้มค่ากับการแสดง ดังนั้นถึงแม้ว่าพ็อปหลุดวิกหลุดหรืออะไรก็ตามนะคะ เราสามารถแสดงต่อไปได้เลย แต่ถ้าในบางคนที่แบบว่าหยิบวิกขึ้นมาแล้วก็ใส่ได้ แล้วใส่แบบไม่เขาเรียกว่าไม่เสียเวลามากก็อาจจะโอเค แต่ก็พยายามทำให้เต็มที่ดีกว่าถึงแม้ว่าเราจะพลาดตรงไหน ขอแค่เราทำเต็มที่เราก็จะไม่มาเสียดายทีหลังนะคะ เพราะว่าทุกคนมีข้อผิดพลาดได้
นี่ ถูกต้อง
ซันกะเองก็เคยเป็น
นี่เห็นไหมว่า กว่าจะประสบความสำเร็จเราก็ต้องเจ็บมาประมาณหนึ่งถูกไหมคะเพื่อที่เราจะได้เติบโตแล้วก็นำหลายคอมเมนต์ของคณะกรรมการมาพัฒนาโชว์ต่อไป
ใช่ค่ะ
ต้องขอบคุณนะคะ
แล้วก็มีอีกนิดนึง
อ่ะอีกนิดนึงนิดนึง
อ่านิดนึงนิดนึงจริงๆก็คือสำหรับคนที่อยากเริ่มประกวดนะคะ
อืม
อาจจะแบบยังไม่เคยประกวดเวทีไหนเลย อยากลองประกวดเวทีแรก อย่างเช่นเวทีนี้นะคะ ในวันพรุ่งนี้เราก็มีประกวดเหมือนกันใช่ไหมเอ่ย
โอ้ใช่เลยใช่เลย
ใช่ มาร่วมด้วยกันได้นะคะกะก็อยากจะแนะนำเป็นเรื่องเกี่ยวกับชุดด้วย
ชุดด้วย
ใช่ พยายามทำยังไงก็ได้ให้มันตรงตามต้นฉบับที่สุดเก็บรายละเอียดใช่
ที่ส่งเลย
เก็บรายละเอียดแม้แต่เล็กน้อยก็เก็บรายละเอียดให้ดีที่สุดนะคะ ใช่ แล้วก็วิกหลายคนเป็น
ถูกต้อง
เดี๋ยวนี้เขาจะมีซิลิโคนรัดวิกป้องกันไม่ให้วิกหลุด หรือไม่ก็จะเป็นเทปนะคะ สามารถหาซื้อได้ไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางออนไลน์นะคะ หรือว่าจะเป็นร้านขายตรงนี้ก็มีเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ ก็พยายามเตรียมตัวให้เต็มที่ก่อนประกวดก็ลองใส่ชุดก่อนก็ได้ แล้วก็กระโดดเริ่มเต้นดูว่าจะมีตรงไหนหลุดไหม ถ้ามันหลุดเราก็จะได้มาแก้ไขตรงนั้นได้เลย
ก็คือเช็คชุดเช็คโชว์ก่อน
ใช
ดูซิว่ามันโอเคไหมตรงไหนขาดตรงไหนหลุดจะได้ไม่ต้องมาหลุดบนเวที
่ ใช่ค่ะ
เตรียมตัวให้พร้อมก่อนประกวดอืม
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญการแสดงเราต้อง present ความเป็นตัวละครนั้นที่เราเลือก
อาจจะมีหลายๆคนแอบเห็นบางคนก็มีอายนะมีหลับตา eye contact ไม่ตรงบ้างนู่นนั่นบ้างอาจจะยังไม่กล้าแสดงออกแต่เชื่อว่าได้รับคำแนะนำไปวันนี้แล้วก็หลายๆอย่างก็จะดีขึ้นแน่ๆนอนเลย
ใช่ ใช่พยายาม present ยังไงก็ได้ด้วยให้มันเป็นตัวละครนั้นๆ ถ้าตัวละครเป็นนิสัยนิ่งๆขรึมๆเราก็จะพยายามนิ่งๆขรึมๆแต่ถ้าสมมติว่าเป็นสดใสร่าเริงเราก็เต็มที่แล้วค่ะกระโดดโลดเต้นสดใสทำตัวน่ารักตาม
อืม
character ได้เลยแล้วก็การแสดงเองก็ต้องสอดคล้องกับตัวละครที่เราเลือกด้วย
ก็เรียกได้ว่าต้องศึกษาตัวละครประมาณหนึ่งก่อนที่จะทำการเอาขึ้นมาโชว์และที่สำคัญอยากจะให้เป็นตัวที่ชอบเพราะชอบเราจะทำมันออกมาได้ดีเสมอ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ไม่ว่าอะไรที่เป็นที่เราชอบดังนั้นก็ถือว่าให้กำลังใจทุกคนเดี๋ยวขอให้พี่ซันกะเราโปรโมทที่ว่าวันนี้มีอะไรมาเสิร์ฟกันนิดนึงดีกว่า
ค่ะซันกะนะคะบูธซันกะก็จะอยู่ฝั่งทางด้านนี้เลยก็คือด้านข้างเวทีพอดีทุกคนมองมาก็จะเห็นนะคะมีโล่ YouTube แสน sub ตั้งอยู่ตรงนี้
แสน sub นะคะขออนุญาตเน้นนิดนึงนะคะแสน
ใช่
sub นะคะตรงนี้ค่ะขออนุญาตโชว์นะคะนิดนึง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่นานนะคะจะไต่สู่สีอื่นแล้วนะ
อุ๊ย
อุ๊ย
อืม
ต้องบอกว่าถ้าวันนั้นเปลี่ยนสี YouTube เมื่อไหร่พี่สกัดจะมีอะไรพิเศษให้กับ FC แน่นอนไหมคะ
แน่นอนค่ะถึงตอนนั้นซันกะก็อาจจะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้กับน้องๆนะคะได้มาร่วมสนุกด้วย
นี่ เอาสิ อ้าวติดตามนะบอกเลยติดตามนะสุดพิเศษนะ
ค่ะ บูธซันกะนะคะก็จะเป็นขายสินค้าคอสเพลย์ผลงานของซันกะเองที่แต่งคอสเพลย์เป็นตัวละครต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นขนาดภาพเล็กประมาณ3x4 หรือว่าจะเป็นพวงกุญแจนะคะมีให้แทบทุกผลงานเลยสามารถมาเลือกค้ากันได้ใบละ40
อืม
3ใบร้อยค้ากันได้หมดเลย
หากันได้เลยใครอยากพกไป
ใช่หรือจะเป็นโปสเตอร์แบบ A4 นะคะก็เป็นใบละ100มาอุดหนุนได้นะคะเป็นผลงานของซันกะเองนะคะอุ๊ยหมวกหลุด
อืม
<laughs> หมวกใบใหญ่มาก
ไม่เป็นไรค่ะวันนี้เราสวยที่สุดนี
นี่ขอ่บคุณค่ะ
ก็คือใครที่อยากจะพกพี่ซันกะไปทุกที่ก็มาซื้อตรงนี้สนับสนุนพี่ซันกะแล้วก็พาพี่ซันกะนี่ไงบูชาไปแข่งเลยใช่ไหมพาไปด้วยพาไปแข่งวันนี้ไงต้องขอบคุณคำแนะนำดีๆนะคะจากพี่ซันกะด้วยค่ะเดี๋ยวขอเชิญเป็นคนถัดไปนะคะพี่ตั้งต้นของเรานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ตั้งต้นของเรานะคะก็จะชอบนะคะมีความชอบในการทำ prop นะคะแล้วก็ศึกษานะคะจะเน้นไปทาง Light Novel นะคะแล้วก็เป็นอนิเมะใช่ไหมคะส่วนใหญ่ที่ชอบต้องถามก่อนว่าทำไม
ใช่ครับผม
ถึงชอบทำ prop คะตรงนี้
ก็มันเริ่มมาจากความชอบแล้วก็มันต่อยอดความคิดสร้างสรรค์ได้ว่าสามารถหาโน่นหานี่มาทำแทนตัวนี้ได้ไหมแทนตัวนั้นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วทีนี้อะค่ะถ้าสำหรับใครเนี่ยที่แบบว่าอยากจะลองทำ prop แต่เขาไม่มั่นใจเขามีความไม่กล้าหรือทำมาแล้วไม่กล้ามาที่งานอย่างเงี้ยค่ะพี่ตั้งต้นจะแนะนำน้องเขายังไงดีคะว่าเสริมความกล้าของเขา
เออ ลองครับ ลงมือทำ ลงมือทำก่อนแล้วก็ ถ้ามันผิดพลาดยังไง ถ้าไม่มั่นใจมาถามครับถามคนรู้ถามเพื่อนถามพี่ ถาม layer รุ่นพี่อะไรอย่างนี้ก็ได้
อืมเพราะว่ามีหลายๆคนนะคะที่วันนี้เราก็แอบเห็นนะแอบมีทำ prop มาเองด้วยก็มีเหมือนกัน
ใช่ครับผม
หลายๆคนนะคะก็ต้อง ถ้าหากอยากจะพัฒนาฝีมือนะคะก็สอบถามได้ใช่ไหมคะแล้วก็หรือจะพูดคุยกับพี่ๆน้องๆนะคะเพราะว่า
ใช่
เรานะคะก็ร่วมพัฒนาไปด้วยกันอยู่แล้ว
ใช่แล้ววันนี้น้องๆก็ ค่อนข้างดี
ค่อนข้างดีเลยใช่ไหม
ดีดีมากๆเลยครับจะผิดพลาดแค่แบบ การโชว์ action การ
อืม
เคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ย แค่นั้น
แล้ววันนี้โชว์ของน้องๆเป็นยังไงคะโดยภาพรวมพี่ตั้งต้นมองว่าเป็นยังไง
เรื่อง prop นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ ดีครับยัง ไม่มีอะไรให้ติ มีแค่แบบ หลุด แต่หลุดก็น้องสันกะก็พูดไปเรียบร้อยแล้วว่าสติน้อง
อืม
ดีมาก
ยังดีใช่ใช่ใช่เขายังมาโชว์ออก
ยัง สามารถที่จะแสดงต่อได้
ใช่ใช่
ก็แค่ ตอนซ้อมนะครับ ตอนซ้อมให้เรา action เหมือนจริงไปเลยเราจะได้รู้ว่า
อืม
prop เราเป็นยังไง prop เราอ่อนแอตรงไหน ง่องแง่ง <laughs> ง่องแง่ง
<laughs> งองแงงใช้คำ รู้เลยว่าคนที่ไหนนะงองแงง
<laughs> prop เราอ่อนแอ prop เราหลุดตรงไหนหลวมตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะได้จัดการตอนนั้นได้เลย
ก่อนที่จะมาขึ้นแสดงเพื่อความ flow ของโชว์ใช่ไหมคะ
ใช่ มีแค่นี้แหละครับที่มา
อยากจะแนะนำน้องๆอีกไหมคะว่าวันนี้
นอกนั้นก็
ให้กำลังใจน้องๆดีกว่าว่าสำหรับคนที่ขึ้นเวทีครั้งแรกอย่างนี้ ให้
สำหรับน้องๆที่ขึ้นเวทีครั้งแรกนะครับก็ ทุกคนดีมากเลย ยอมใจ <laughs> กล้าแสดงออกมากๆเลยครับ
<laughs>
ทุกคนเลยครับผม
บางคนนี่เหมือนแทบว่าจะไม่ได้ขึ้นครั้งแรกเลยด้วยซ้ำคือเต็มที่มากๆเลย
<laughs> ใช่
ขอบคุณพี่ตั้งต้นด้วยนะคะสำหรับคำแนะนำนะคะในเรื่อง prop ค่ะเดี๋ยวขอเชิญท่านถัดไปค่ะพี่ใหญ่คุงค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่ใหญ่คุง
สวัสดีครับฟู
สวัสดีครับปู
เอ่
เราเป็นวัยรุ่น
อ เอาวัยรุ่น FiveM ครับวัยรุ่นครับ
ไฟเอ็มโอ้โห
ทั้งสองท่านพูดไปหมดแล้วไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะครับ
โอ้ เสริมเป็นเสริมดีกว่า
เป็นเสริมนิดนึงนะครับสำหรับ คนที่ต้องการที่จะขึ้นแสดง เราลงมือทำเลยครับเรากล้าเราลุย เราคิดแค่ว่าเราขึ้นมาบนเวที เรามาโชว์ความเป็นตัวเองครับ เราใช้ความเบียวให้ถูกที่
ความเบียว <laughs>
อ่าเราขึ้นเลือกที่จะมาเบียวบนเวทีดีกว่าครับใช่เพราะอยู่บนเวทีเบียวไม่เดือดร้อนใครไม่เหมือนอยู่ด้านล่างอะไรอย่างนี้ใช่
อื ม
แล้วก็แบบ วันนี้เด็กๆน้องๆทุกคนเก่งมากๆชอบทั้งโชว์ทั้งชุด makeup ดีหมดเลยชอบมากอ่ะ ทั้งไฟแบบไฟส่อง เข้ามาเงี้ยมันทำให้ ตัวชุดกับตัวหน้าคนมันเด่นออกมามากๆเลยครับแล้วทุกคน create กับการคำว่าเดินแคทวอล์กอะครับ ทุกคนไม่มีความกลัวเลยอะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนกล้าที่จะมาแสดงข้างบนอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นผมตอนช่วงแบบแข่งแรกๆนะป่านนี้ก็กลัวไปแล้ว แบบขึ้นแล้วลงไปเลยอย่างเงี้ย
ก็คืออาจจะไม่ได้แบบว่าเดินหรือว่าใช้เวทีให้คุ้มค่าอย่างนี้
ใช่ครับแต่ว่ารอบนี้ทุกคนเก่งมากๆผมมาฉะเชิงเทราทุกครั้งเด็กทุกคนพัฒนาขึ้นทุกครั้ง ผมขอชื่นชมมากๆเลยกับเด็กฉะเชิงเทราเก่งมากๆทุกคนเลยครับ
มีหลายๆคนนะคะที่เรามาแล้วเราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะมีทั้งขึ้นเวทีแล้วก็อาจจะเจอพรุ่งนี้หรือเปล่านะ เราแอบอยากจะให้พี่ใหญ่พูดถึงคำว่า performance ดีกว่าในวันพรุ่งนี้มันเป็นยังไง
อ่า perform สำหรับในตัวของผมเองนะครับผมรู้สึกว่า performance ดีอย่างหนึ่ง ด้วยความที่ว่าถ้าเป็น catwalk มันเป็นเดินโชว์แล้วเป็น sound ของทางงานแต่ถ้าเป็น performance เราสามารถเตรียม sound ขึ้นมาเองได้ไม่ว่าจากการเป็นจาก YouTube หรือจากการพากย์เองคิดเนื้อเรื่องเองอย่างนี้ครับ เราหาขอบจากของรอบตัวมาทำเป็นอุปกรณ์ก็ได้ เราขึ้นมาโชว์ในสิ่งที่เราคิดขึ้นมาในหัวครับไม่ว่าจะเป็นคิดโชว์เองหรือตามในหนังในอนิเมะอย่างนี้ก็ได้ครับมันจะ create โชว์ออกมาได้เยอะมากๆถ้า คิดเรื่องการแสดงโชว์ไม่ออกผมแนะนำให้ไปดูรายการเกมซ่าท้ากึ๋น
เออ
ไม่รู้เกิดทันหรือเปล่า
พูดซะน้องงงเลยพี่หนูเกิดไม่ทันทำไงดีอะเนี่ยสังกายยังงงเลยตกใจอะไรเอ่ยน้องบอกไม่ทันนะคะ
ครับผมลอง search เข้าไปใน YouTube ได้นะครับเขียนว่าเกมซ่าท้ากึ๋นมันจะมี trick เล็กๆน้อยๆกับโชว์นั้นๆอยู่เราสามารถเอา trick เข้ามาช่วยกับโชว์ได้มันจะทำให้โชว์ออกมาว้าวมาก
ซึ่งหลายๆคนนะคะก็อาจจะแบบครั้งแรกก็ตื่นกลัวไม่กล้าก็จะมีกันทุกๆคนเหมือนที่พี่สังกะได้พูดไปก็ให้ทริคให้อะไรไป
ๆใช่ครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นวิธีของผมถ้าแบบกลัวไม่กล้าขึ้นเวทีผมจะแบบสูดหายใจลึก แล้วขึ้นเลย หรือบางทีอาจจะเป็นตีขาตัวเองเพื่อแบบ ตีตีกล้ามเนื้อ
ปลุกตัวเอง
ปลุกตัวเอง
ปลุกตัวเองนิดหนึ่ง
ปลุกความฮึกเหิม
ปลุกความฮึกเหิมอ๋อในใจ
อ่าใช่ ใช่ครับเพื่อให้เราไม่ประหม่าพอเราขึ้นปุ๊บเราจะสามารถโชว์ได้เลยครับประมาณนั้น
ซึ่งพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรม performance ซึ่งเราก็ยังคงให้โอกาสเปิดรับหน้างานอยู่
ใช่
สำหรับใครที่อยากจะ ลองมาเปิดเวทีดูสักครั้งเราก็ยินดี อยากจะลองเต้นบนเวทีก็ได้เหมือนกันวันนี้แอบเห็นหลายๆคนแต่งตัวมาดีมากๆอยากจะให้ลองขึ้นเวทีและหลายๆคนก็ชนะใจขึ้นเวทีมาแล้วก็มีเหมือนกันเป็นครั้งแรกที่ดูไม่ตื่นเต้นเลยไม่รู้ทำไมแต่ไม่ตื่นเต้นเลยเด็กๆที่นี่น่ารักมากๆนะคะเดี๋ยวขอให้พี่ใหญ่ฝากผลงานบูธด้านข้างนิดหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ ครับผมใหญ่คุ้งนะครับบูธผมจะมีอยู่2บูธนะครับบูธแรกจะเป็นบูธรูปตรงฝั่งขวามือผมใช่จะมีรูปแค่4x6กับ A4 เท่านั้นครับหมดแล้วหมดเลยไม่มีทำเพิ่มครับผมแล้วส่วนอีกบูธหนึ่งจะเป็นบูธใหญ่คุ้งช็อปตรง ฝั่งข้างหน้างานนะครับจะเป็นขายโมเดล figure ครับผมจะมีสุ่มด้วยสุ่มละ20เท่านั้น
สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนผลงานนะคะของพี่ใหญ่คุ้งด้วยหรืออยากจะได้โมเดลน่ารักตรงนู้นได้เลย
ใช่ครับผมอย่าง
เดี๋ยวให้
อย่างส่วนรูปนี่สามารถซื้อไปติดหน้าบ้านได้นะครับกันผีกันขโมยได้ กัน
อย่างนั้นเลย
ใช่ครับสามารถกันเจ้าของบ้านเข้าไม่ได้ด้วย
เป็นรูปที่มีพุทธคุณอีกแล้วนะคะ
ใช่ครับผมผมลงอักขระไว้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวให้พี่ใหญ่คุณคะฝากถึงน้องๆหน้าใหม่ที่อยากจะคอสแต่ไม่กล้าคอสนิดนึงดีกว่า
สำหรับน้องๆหน้าใหม่นะครับ บางคนกลัวที่จะขึ้นเวที เราเริ่มจากคอร์สเพื่อมาหาเพื่อนก่อนก็ได้ครับหาเพื่อนที่อยู่ในวงการเดียวกันได้คุยเรื่องเยอะๆเรื่องเดียวกันความชอบเหมือนกันครับมันจะคุยได้ง่ายมันจะสนุกมันจะ enjoy ครับ พอเราเริ่มจากคุยแล้วได้เพื่อนแล้วถ้าเรามี ความแบบอยากลองปรับเปลี่ยนตัวเองอยากลองขึ้นแข่ง ขึ้นมาได้เลยครับสามารถเชิญเพื่อนขึ้นมาด้วยกันก็ได้มาแข่งด้วยกันก็ได้ครับ
ซึ่งคอสเพลย์ของเรานะคะมันทำให้เกิดอาชีพจริงๆนะเรื่องนี้เราไม่ได้พูดเล่นเลยเกิดอาชีพไม่ว่าจะเป็น
เซตวิก
ถูกต้อง
ทำพ็อปใช่ครับ
ถูกต้องหรือจะเป็นช่างแต่งหน้าก็มีเหมือนกัน
ช่างแต่งหน้าก็มีรวมไปถึง การคิดเรื่องการแสดงด้วยก็มีเหมือนกันครับ
ก็มีเหมือนกันที่โชว์หรือจะเป็นการตัดชุดก็มีมาสู่เหมือนกัน
ใช่ครับผม
ซึ่งบอกเลยว่าหลายๆคน ผู้ปกครองหลายๆท่านช่วงนี้ก็มีการเปิดกว้างให้กับน้องๆแล้วแล้วก็สนับสนุนกิจกรรมดีๆแบบนี้เยอะมากๆนะคะ
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็เชิญชวนนะคะสำหรับใครที่อยากจะลองคอสเพลย์ครั้งแรก ก็อยากจะให้เปิดใจแล้วก็ถ้าเราแต่งตัวมาจากที่บ้านแล้วก้าวมาที่งานแล้วลองขึ้นประกวดเป็น mission หนึ่งในชีวิตให้มันสำเร็จเนาะ
เพื่อชนะใจตัวเอง
ชนะใจตัวเองถูกต้องค่ะชนะอะไรไม่เท่าชนะใจตัวเอง
ใช่ครับผม
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะคณะกรรมการของเราและเกสพิเศษทั้ง3ท่านด้วยนะคะขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เราขอเชิญนะคะให้คณะกรรมการพักผ่อนก่อนนะคะทางด้านล่างได้เลยค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะแน่นอนนะคะว่าในช่วงเวลา 16 นาฬิกานะคะเราถึงจะทำการประกาศผลรางวัลเดี๋ยวจะให้น้องๆนะคะเคลียร์สตาฟของเรานะคะเคลียร์ตรงเวทีนี้คือนะคะเราจะทำการไปคุยกับร้านค้าดีกว่าว่าเขามีอะไรบ้างซึ่งตอนนี้นะคะร้านของเรานะคะก็มีสินค้ามากมายค่ะมาจำหน่ายกันเลยทีเดียวนะคะ
จบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ เมื่อกี้เป็นการสัมภาษณ์ของคณะกรรมการ ก็จะมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับคนที่อยากประกวดคอสเพลย์หรือเริ่มต้นประกวดคอสเพลย์นะคะ
มากันที่ร้านแรกเลยนะคะ
เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ซันกะจะมาไลฟ์สดด้วยนะคะ
มากันที่ร้านแรกเลยนะคะโอ้โหมาทีไรพี่เขาก็เลือกตลอด